สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด The Prominence อยู่กับผมเช่นเคยลุงวินนะครับ เย้ กลับมาอีกครั้งกับ Minecraft The Prominence เนาะ เออจากเมื่อวานที่เรา live stream กันก็คือเราสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เป็นของ mod Modern Industrial มากันเพียบเลยเนี่ย เครื่อง ผลิตไฟฟ้าของ mod นี้ เครื่อง steam เครื่องปั่น เครื่องต้มอะไรพวกนี้อ่าทำมาเพียบเลย อืม ก็วันนี้เดี๋ยวเราไป สร้างเครื่องขุดแร่กันต่อ อ่า ก็ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วย ไป ถ้ากดแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่า จาก quest เนาะ quest เรา โอ้ เนี่ย มันถึงแล้วล่ะ ตรงเนี้ย อืม ฉะนั้นเรา ไปดูกันดีกว่าว่าทำอะไรกันบ้าง อืม ทุกคนเนี่ยลุงไปขุดแร่มา ไปขุดแร่มาเพิ่มเพราะว่าจากในไลฟ์อ่ะ เราแร่เราไม่พอเลย ไม่พอแบบไม่พอเลยอ่ะ เออ กลายเป็นว่า แร่แบบ หมดบ้านจริงจัง ก็เลยไปขุดแร่มาเพิ่ม กลายเป็นว่า ไปโยน pickaxe ทิ้งไว้ที่ไหนไม่รู้ อืม อันนี้ทำใหม่ เนี่ย mending หายไปเห็นปะ อืม เดี๋ยวรอ รอหา mending มาใส่เพิ่มก็เหมือนเดิมแล้ว ดีกว่าเดิมด้วยเนี่ย อืม ขุดเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขุดไกลขึ้น สองบล็อกนี่ ไป ดูจากรูป quest แล้วอ่ะ เขาให้เราทำ steel เยอะมาก เพราะว่าเขาให้เราทำไอ้นี่แหละ เครื่องขุดอ่ะ เนี่ย steam quality เนี่ย เห็นป่ะ เราต้องทำไอ้พวกนี้เยอะมาก ฉะนั้นเราต้องทำ steel แบบจำนวนมหาศาลทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเครื่องนี้ดิ ก็ถูกแล้ว มันต้องทำ steam quality ก่อน นี่ ครับมา ครับเฟือง steel ด้วย ไปดูดิ มันไอ้นี่หมดยัง เผา เผา เมื่อกี้เราขาดแท่งสั้นใช่ปะ เออ ลุงย้ายเครื่องพวกนี้ไปข้างหลังด้วย เนี่ย พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ให้มันอยู่ คิดว่าไอเดียมันใช้ไฟฟ้านะ แต่เรายังใช้ไม่เป็นนะ ต้องรอดูก่อนเนาะว่าเราจะได้ใช้ไหม Steam Quality เหลือ โอ้โห อินวาเกีย แล้วก็ต้องใช้ผงเพชร โอ้ยมี จำได้ว่าไอ้พวกนี้มันเอาไปบด นี่ไง เอามาเลยเนี่ย ไม่ได้ใช้ เกือกมาไออันม้าเนี่ย โอ้โห อย่างช้า นี่เปล่าเพียบเลย ไปกันต่อ เสียงอะไรวะ ไม่รู้ ช่างมัน ไปกันต่อ เอ่อ Steam Quality นี่ มาได้แล้ว นี่ มาแล้ว แต่ใน quest เขาก็ไม่ได้ให้ทำนะ ปะ ต่อไปเราไปทำอันต่อไปกันเลยดีกว่า เนี่ยมันต้องใช้ Steam Quality เห็นปะ ต้องใช้ อ่า ตอนนี้ขาดอันนี้ โห ซิลิคอนทำไงวะ เนี่ย มันต้องใช้เครื่องนี้ด้วยนะเนี่ย เขาให้เราทำ steel plate ทีเนี้ย ไอ้ steel plate อะ มันต้องใช้ผงควอตซ์ ซึ่งเรามีแล้วนะ แล้วก็ใช้ผงอลูมิเนียมเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บ เนี่ย อ่า ผงโคโคก เอาไปใส่ในเครื่องเนี้ย Electric Blast Furnace เนี่ย แต่ทีเนี้ย ไอ้ Electric อ่ะ มันต้องใช้ไฟฟ้าทุกคน อืม แต่ปัญหาของเราเราไม่สามารถต่อไฟฟ้าให้เขาได้อะ ทำไมกันนะ เดี๋ยวขอลองอีกรอบ อืม ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องต่อกับอย่างอื่น เอาล่ะทุกคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่ขุดผิด ชีวิตเปลี่ยน โอเค ก็อย่างที่บอกเรายังไม่รู้วิธีการใช้เจ้าเครื่องนี้นะ หรือว่ามันมีอันอื่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเราสามารถหาซิลิคอนได้ ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าเราต้องการซิลิคอนสองแผ่นใช่ไหม ไอ้สี่ปะไอ้เครื่องเนี้ยมันใช้ไฟฟ้าทุกคน แต่ทีเนี้ยเราอะเติมไฟฟ้าเข้าไปให้เขาได้ยังไงก่อน อืม ใช้ควอตซ์กับอะไรนะ เจ้าสิ่งนี้ อืม เนี่ยมันไม่ มันไม่ทำงานเห็นปะ ฮะ ไม่รู้ว่าเราใช้เจ้าสิ่งนี้ด้วยไหม เนี่ยมันเข้าไม่ได้เห็นปะ มันต่อเข้าไม่ได้ทุกคน อืม อุ๊ย โอ้โห อะไรกันนักกันหนา พนม ยืนอยู่หน้าบ้านซะด้วย อ่ะ เอาไว้ก่อนละกัน เราต้องการซิลิคอนสองอัน อันนี้ อันนี้ชัวร์ๆอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปทำอันอื่นก่อน อืม นี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ทองหมด ทองแผ่น เอามาปั๊มเลยเยอะๆเนี่ยทองอ่ะ สติลเราออกมาจากเตาหมดยังนะ อ่ะยัง โอเค ได้สติลมาเพิ่ม โอเค มาต่อ อืม อืม แล้วก็ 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 อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ เอ๊ะ มา ทีนี้เรามาทำซิลิคอนกันดีกว่า เอ่อ มันมีอยู่สองกรณีทุกคน เนี่ย เราสามารถเอาไอ้แผ่นซิลิคอนเนี้ยมาได้ ส่วนไอ้ซิลิคอนเนี้ยมันหาจากการเอา redstone redstone ที่มีกับขวดเนาะ มาใส่เครื่อง อันนี้เครื่องแยกสสาร อืม กับอีกวิธีหนึ่ง โห แต่พวกนี้เราไม่มีเนาะ มา ได้ซิลิคอนแล้วเราก็เอามาเผาในเครื่อง blast เอาซิลิคอนมาเผาในเครื่อง blast ก็จะเป็น silicon plate เนี่ยเห็นปะ ไม่ยากไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย มา ซิลิคอนสิบสองอัน เสร็จแล้วเราเอาไปบดปะอ่ะ ใช่ เอาไปบด ปะ มันต้องเข้าเครื่องไง เครื่องบดเขาอะ เครื่องเนี้ย เราต้องใช้ทั้งหมดสี่ เนี่ยเราจะได้แล้วนะเครื่องอะโมเดล เอ่อ อ้าวนี่เผาเพิ่มว่ะ ไปปั๊มเพิ่ม ปั๊มแผ่น จริงๆทำแผ่น ทำให้หมดเลยก็ได้นะ ไอ้แผ่นเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ เก็บเข้าไปให้หมด ไม่ได้ใช้ก็ ได้แล้วสองอัน มาแล้ว ต่อไป ต่อไป โอ้โห ชิปไม่มี เอ๊ะ ซิลิคอนเราหมดแล้วอะ ช่างมัน ผิดเครื่อง แล้วก็ เอาไปเผา โอเค ทำเพิ่มซิลิคอน เดี๋ยวก็เอาไปเผา ได้ซิลิคอน เพจมาแล้ว ใช้เยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะ โห ดูทุกคน มันใช้ชิปฟ้าอีกแล้ว ชิปฟ้าทำโคตรยาก อลูมิเนียมรอด เอาอลูมิเนียมไปเป่า นะ มีอยู่นะอลูมิเนียมอะ มีเยอะด้วย A L U มีเยอะแต่ยังไม่ได้เผาอะ ช่างมัน เผาแค่นี้แหละ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ เป่าเครื่องไหนนะ โอเค มา เราต้องการมอเตอร์ขนาดใหญ่ จำนวนสี่ สี่ไหม อ่ะ สี่ ใช่ เอ่อ เราต้องการมอเตอร์เล็กยี่สิบสี่อัน ตอนนี้มีห้า เดี๋ยวทำขออนุญาตทำมอเตอร์ก่อนนะทุกคน เอาล่ะทุกคนมาพร้อม พร้อมแบบสุดๆ ไปครับ โอ้โห ชิปเนี่ยใช้เยอะมาก ชิปใช้เยอะมาก สายไฟใช้เยอะมาก บอกเลย เดี๋ยวขอ บดสายไฟเพิ่มอีก ชิปเล็กนี่ใช้เยอะมาก ชิปทองแดงเนี่ย โอ้โห สุดยอดบอกเลย ปะ ไม่ให้ไปเสีย เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาไปเลย นี่ ได้แล้ว ก็ อ่า มอนิเตอร์ใหญ่ มอเตอร์ใหญ่ สี่อัน ชิป สองอัน แล้วก็ Advanced Machine Hill Hill หนึ่งอัน แขนนี่ย้อนกลับไปดูที่ไลฟ์เนาะ <laughs> เพราะตอนไลฟ์ทำยากมาก มาแล้ว นี่ อันต่อไปต้องทำ Steel Machine Casing กับ Pipe Steel ไม่น่ายากนะ อันเนี้ยต้องทำไอเนี้ย โอ้โห ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จำได้ว่าเผาสตีลไว้ เฮ้ย เผาเพิ่มไหม โอ้โห เหล็กหมด หมด เกลี้ยงอะ เหล็กหมดอีกแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้เครื่องขุดแล้ว อืม ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ปะ ทำไปก่อนก็ได้ เขาให้เราทำกี่อันนะ อ่า ไปหกอัน แล้วก็เคสสิบหกเนาะ ไม่น่ายากนะอันเนี้ย เอ่อ steel เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยสิบหก ไปหกก็ขาดอีกสี่ ต้องทำ steel อันนี้อีก สี่ เอา steel rod ไปพ่นอีกทีหนึ่งมันจะได้ ไอ้นี่อะไรนะ ไม่ชอบเลยวันที่ฝนตกเนี่ย เฮ้อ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  เอาแล้วทุกคนมาแล้วเสร็จสักทีครบแล้วเนี่ย โคตรนาน ครบแล้วครบแล้ว ปะเราไปวางเครื่องกันดีกว่า โอ้โห ต้องวางยังไงนะอันนี้อันอย่างนี้อย่างนี้ สตีลไม่เหลือแล้วอ่ะทุกคน เหล็กแบบหมดเกลี้ยงตับเลย นี่เครื่องขุด มาแต่ทีเนี้ยมันต้องต่อ อุปกรณ์เพิ่ม มันต้องต่อเอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เรามาเนาะ มันต้องต่อเจ้าสิ่งเนี้ยไอ อะไรนะ ไอเจ้าเนี่ย เนี่ย ไอ้สองอันเนี้ย อืม ประเด็นเลยนะ เราไม่มี steel กับ อ่า เฟือง steel แล้ว ไม่มี iron แล้วด้วย หมดเกลี้ยงเลย อืม ก็นั่นแหละ ช่างมันทุกคน ก็ยังไงวันนี้เราก็ได้เครื่องขุดแล้ว เดี๋ยว part หน้า เรา จะทำให้มันใช้งานได้ อ่า อันนี้ใช้เวลาแน่ๆ เพราะตอนนี้ก็เกือบสองชั่วโมงแล้วอะ เออ โคตรนานนะ แค่ craft ไอเนี่ย อันเดียวนะโคตรนานเลย แล้วต้อง craft แบบเดียวกันอีกสามเครื่องตายแน่ๆ บอกเลย ตายอย่างเขียด อืม ก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วย อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย สำหรับวันนี้ลุงขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย